สวัสดีค่ะ รถตัดหญ้าสนามนะคะ ก็จะเป็นคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น7แรงนะคะ ราคา 24,500 บาทส่งฟรีนะคะ คันนี้ยี่ห้อ มิตซูบิชิซาโต้นะคะ2เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัดกว้างอยู่ 70 เซนติเมตรนะคะ เก่าญี่ปุ่น รุ่น SRD 701 RA นะคะคันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็น OHV นะคะ นี่นะคะ เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะคะ 24,000 ตัวต่อมานะคะจะเป็นมิตซูบิชิซาโต้เหมือนกันนะคะ คันนี้ 6 แรงม้านะคะ 6 แรงม้านะคะ ตัวนี้ปกติ 22,500 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะขาย 20,500 บาทส่งฟรีนะคะ ตัวต่อมาเหมือนกันเลยนะคะ 6 แรงม้านะคะมิตซูบิชิซาโต้เหมือนกันนะคะ22,500 บาทส่งฟรี ขาย 20,500 บาทส่งฟรีนะคะนี่นะคะ